กันเสือเปิดหนังบอกปล่อยกันเต็มเนอร์ตอนนี้นะเจ้า นะเจ้า
เป็นประเภทเรือน้อยชิงรางวัลที่3รางวัลที่4ออกจากจุดปล่อยกันมาแล้วเจ้า
ออกจากจุดปล่อยกันมาแล้วครับออกจากจุดปล่อยกันมาแล้วครับ
เป็นประเภทเรือน้อยชิงรางวัลที่3รางวัลที่4ออกจากจุดปล่อยกันมาแล้วเจ้า
นั่งนั่งนะ
ถ่ายเสร็จแล้วบอกด้วยนะครับ
พึ่งโสภากระผมแขกผู้มีเกียรติ ฝีพายเรือแข่ง และประชาชนชาวจังหวัดน่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านณปิดสนาม ชิงถ้วยพระราชทาน วัฒนธรรม สี่สายน้ำ สามประเทศ ลาว เวียดนาม ไทย ปลอดเหล้าเบียร์ ประจำปีพุทธศักราช 2556
ตัวแทนหลวงปาง ท่านสมเด็จชัยขมูลท่านตัวแทนเจ้าแขวงชัยบุรี ท่านผู้ช่วยศาสตราตัวแทนท่านเจ้าแขวงชัยบุรี ว่าเมื่อวันที่1
ยินดีด้วยครับและรางวัลที่5นะครับมีทั้งหมด4ลำนะครับ
ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง
ครับและถ้วยท่านสมสนุกใจคำมูลครับท่านเป็นประธานเรือแข่ง
เงินสด 20,000 บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกครับเรือกายรัตนศรีบุญเรืองครับ ในรางวัลที่3นะครับรับรางวัลเงินสด 10,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ เรือสวยงามก็ถูกประดับรางวัลเกียรติยศนะครับ โดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านท่านสุรพงษ์เทียนสุวรรณผู้มอบรางวัลทั้งหมดในช่วงนี้ครับ
ครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับรางวัลที่2เงินสด 8,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ
ฝั่งที่ตะวันออกเอาชนะไปนั่นก็คือเทพพยานจะมีล่องที่3ตัวม้านะครับตะถอครับ
เจ้าเพราะว่ารอบชิงชนะเลิศนี่ไผ่บ่ยอมไผ่